ข่าวเด็ด789 เพชรสังวาลย์ตกรอบป๋าชุ้นไลฟ์สดผ่านเพจมวยไทยเกียรติเพชรว่าเพชรสังวาลย์ ส.กาแฟมวยไทยตกรอบในมวยปูนเสือแน่นอนแล้วเนื่องจากทำน้ำหนักไม่ได้ส่วนรายละเอียดรอทางเพจมวยไทยเกียรติเพชรแถลงการอีกครั้ง 114 ปอนด์เท่ากันมีเดิมพันให้ไม่อั้นตู่ ส.โชคมีชัยโพสต์ค่ายผมทำมวยมีความเป็นมาตรฐานเคารพกติกาที่วางเอาไว้ไม่เคยทำมวยเพื่อเอาเปรียบใครขอบคุณทุกกำลังใจที่ช่วยเชียร์ตัวเล็กหัวใจใหญ่ไฟนี้แบ่งน้ำหนัก 3-4 ปอนด์มันไม่ง่ายทางเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ต่อยด้วยซ้ำชนะบ้าอยู่แล้วแต่ยังชกให้ยอมเจ็บตัวเพื่อให้อีกฝ่ายได้ชกด้วยคนจัดไม่เสียรายการอยากให้เข้าใจหัวอกคนทำมวย 114 ปอนด์กับ 121 ปอนด์ถ้าเจอกันอีกครั้ง 114 ปอนด์เท่ากันมีเดิมพันให้ครับต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามเชียร์กันด้วยนะครับแสงมณีโต้เดือดแทนลูกพี่เอาจริงๆไม่มีใครว่าฉลามดำเลยแต่ทำไมร้อนตัวจังหาว่าเอาเปรียบบ้างต่อตั้ง3ปอนด์บ้างยอมให้ชกบ้างในเมื่อคุณยอมให้ชกแล้วจะบ่นทำไมไปว่านักมวยแดงต่างๆนานาไอ้ที่เขาว่าเขาด่าคือกรรมการครับฉลามดำชกดีครับบางคนถ้าอยู่ภาคเดียวกันว่ายันหัวหน้าค่ายผมลูกผู้ชายครับคู่ต่อสู้ทำน้ำหนักไม่ได้ไม่ชกก็ไม่ชกถ้าตัดสินใจให้ชกแล้วไม่ควรเอาเรื่องน้ำหนักมาบ่นบางคนบอกให้3ปอนด์ทำได้แค่นี้หรอเด็กมันลดแล้วลดไม่ลงมันก็เหนื่อยไม่ใช่เลยหรอกครับสงสารหัวหน้าค่ายผมหาว่าไม่มีความเป็นมาตรฐานคือมาตรฐานมันก็มีทุกค่ายครับแต่สิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันไม่สามารถลดน้ำหนักได้ตามพิกัดช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาแถวค่ายมวยผมฝนตกแพ้ชนะเป็นเกมกีฬาและอีกอย่างหัวหน้าค่ายผมก็ไม่ได้ออกมาประท้วงอะไรเลยครับไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน